สวัสดีครับวันนี้สิพามาเบิ่ง บักม่วงใหญ่เด้อบัดนี้ครับบักม่วงอิหยังน้อว่าแม่นบักม่วงไข่เต่าหรือบักม่วงไข่แลนแต่ว่ามันคือหน่วยใหญ่แท้ผมก็บ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ เพิ่นเอามาแต่ไสบุนี่ โอ้เนื้อมันก็เหลืองอุ้ยหุย หน่วยบักใหญ่หนึ่งหน่วยหนึ่งก็สิประมาณโล กว่าๆพู้นล่ะครับ มือหนึ่งก็กำบ่หุ้ม โอ้เป็นตาสะออนครับเนื้อมันก็เหลืองอุ้ยหุย อองตองอยู่ครับบัดนี้พู้นน่ะเอาน้องว่าว่ามาบ่ายเบิ่งดูบัดนี้ ให้น้องว่าว่ายกเบิ่งมันสิขึ้นบ่น้อบัดนี้เนาะเอา เอายกเอาโอ้พู้นน่ะน้องว่าว่ายกสองมือพุ่นจั่งขึ้นเนาะครับเนาะมือเดียวคือสิบ่ขึ้นดอก ป๊าดสะออนหน่วยบักใหญ่ พู้นน่ะ เหลืองแดงอองตอง น้องว่าว่าจนเหงื่อแตกแล้วโยบักม่วงก็ได้เหงื่อสัดยางตายออกแล้วบัดนี้ ไข่แตกมันนี่บ่ได้ไปโรงเรียนเอ้า โยบักม่วงเบิ่งพู้นน่ะลูบๆคลำๆโอ้ยหน่วยใหญ่คักอีหลี บ่แม่นหน่วยน้อยๆเนาะครับ กิน ครอบครัวหนึ่งก็โอ้ยบ่อยากเบิดพู้นล่ะครับ พู้นน่ะ กำมือเดียวบ่หุ้มนะ ได้กำได้ซ้ำนี่ แหลกอ่องตองเป็นตาสะออนพอได้ลูบๆคลำๆก็เอาดอกผมนะ เอ้ย เป็นตารสหวานแซ่บอีหลีครับเนี่ย เนื้อก็น้ำผึ้งสีน้ำผึ้งน้ำผึ้ง โอ้ นั่นน่ะได้ลูบได้คลำก็ มีแฮงใจเนาะเอ้าขนาดบักม่วงน้อยบ้านเฮาพู้นน่ะ ว่าแม่นลูกกับแม่เว้ยบักม่วงน้อยเอ้ยเฮ็ดออดปอดอยู่ เออเพิ่นเอาพันธุ์มาแต่ไสเนาะนี่เนาะแต่จะปลูกให้เนาะหน่วยแบบนี้เนาะ บ่แม่น อันนั้นแล้ว ต้นมัน ผมก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ หัวก็เกิดมาหัวก็เคยเห็นบักม่วงอันนี้บักม่วงแอปเปิลเพิ่นว่า พันธุ์แอปเปิลแต่ว่าหน่วยใหญ่กว่า แอปเปิลเลยครับโอ้ย พู้นน่ะ เนื้อผิวสวย แดงอ่องตองงามขนาดครับผิวก็ได้ผิวเรียบ มันวาวงาม เคยกินแต่บักม่วงน้อยบ้านเฮาหั้นแหละเนาะครับเนาะเกิดมาก็ได้หน่วยใหญ่ปานนี้โอ้ยบ่เคยเห็นแล้วโลนใส่หัวคนสิบ่สลบเหมือดพุ่นบ่นี่ครับ แต่ละหน่วยนี่ โอ้ยผมก็ได้ เบิ่ง งามอีหลีหน่วยกลมเกลี้ยง กลมมะลุย บ่คือหมู่หน่วยยาวคือบักม่วงบ้านเฮานะเบิ่งบักม่วงบ้านเฮา กำพอแอแลดนี่